ดูข้อที่สี่นะครับ กำหนดบอกว่าโจทย์บอกว่าให้ลบจำนวนนี้ ออกจากผลบวกของคู่นี้ แสดงว่า ต้องหาผลบวกคู่นี้ก่อนนะครับหาผลบวกคู่นี้ก่อนนะครับ ดังนั้นโจทย์ก็จะเป็นอย่างนี้โอเคนะ ตรงนี้ก็คือผลบวกที่ว่านั้น ตัวนี้คือผลบวกที่ว่านั้น เขาบอกว่าให้เอาสิ่งนี้ครับลบออก ให้เอาสิ่งนี้ไปลบออกจากผลบวกนี่ครับผลบวก เอาสิ่งนี้มาลบออกจากผลบวก ก็แสดงว่าลบด้วยชุดนี้โอเคนะครับเนี่ยเป็นการเอาไปลบออกจากนะเป็นการเอาไปลบเอาสิ่งนี้ไปลบออกจากผลบวกอ่ะโอเคเริ่มเลยนะครับ หน้าวงเล็บไม่มีเครื่องหมายอะไรนะครับงั้นก็เปิดวงเล็บได้เลยหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายบวก เปิดวงเล็บได้เลยอันนี้หน้าวงเล็บเป็นลบครับ ต้องเปลี่ยนไส้ในให้หมด เปลี่ยนไส้ในเป็นตรงกันข้าม สอง เอ กำลัง สี่ บี ก็เป็นลบ สอง เอ กำลัง สี่ บี บวก หก เอ กำลัง สาม บี กำลัง สอง กลายเป็นลบ หก เอ กำลัง สาม บี กำลัง สอง ลบ เจ็ด เอ บี กำลัง สาม เป็นบวก เจ็ด เอ บี กำลัง สาม บวก หก เป็นลบ หก โอเค ตอนนี้นะครับดีกรีสูงสุดก็เป็นดีกรีห้า นะครับดีกรีสูงสุดเป็นดีกรีห้าซึ่งมันก็มีหลายลักษณะด้วย a กำลัง สี่ b นี่ก็ดีกรีห้า a กำลังสาม b กำลังสองนี่ก็ดีกรีห้า นะครับ โอเค งั้นเอาพวกดีกรีห้ามาก่อนนะครับ ดีกรีห้าที่เป็น a กำลัง สี่ b นะครับ นี่ a กำลังห้าเอ่อขอโทษนี่ดีกรีห้าที่เป็น a กำลัง สี่ b นะ เก้า ลบด้วยสองก็เป็นเจ็ด เจ็ด a กำลัง สี่ b นะครับชุดนี้ไปแล้วนะครับ ดีกรีห้า ดีกรีห้าอีกแบบหนึ่ง คือ a กำลังสาม b กำลังสอง a กำลังสาม b กำลังสอง ลบสามกับลบหกก็เป็นลบเก้า ต่อมาก็ อ๋อยังมีตัวนี้อีกนะ a กำลัง สี่ b ยังมีตัวนี้อีก งั้นเช็คให้หมดเลยนะครับเก้า ลบสองลบสอง งั้นตัวนี้ต้องเป็นห้านะครับ ห้า a กำลัง สี่ b ต่อไปนะครับดีกรีสี่บ้าง ดีกรีสี่ มี ab กำลังสาม ab กำลังสาม ab กำลังสามโอเค อันนี้อันหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด โอเค ตอนนี้ดีกรีสี่หมดไปแล้วนะครับต่อมาก็พวกดีกรีสามครับ พวกดีกรีสามตอนนี้ที่เห็นเนี่ยมี a กำลังสาม แล้วก็มีพวก b กำลังสาม ก็ยุบทีละพวกเอาพวก a กำลังสามก่อน บวก สี่ a กำลังสาม กับลบ หก a กำลังสาม บวกสี่กับลบหกก็เป็นลบสอง ลบ สอง a กำลังสาม ต่อมาก็พวก b กำลังสามบ้าง ลบ เก้า บี กำลังสาม บวก หก บี กำลังสาม ลบ เก้า กับบวก หก ก็เป็นลบ สาม ก็เป็นลบ สาม บี กำลังสาม โอเคนะครับ นะ จากพวกกำลังสามก็มาเป็นกำลังสองซึ่งไม่มีกำลังหนึ่งก็ไม่มี ก็มาเป็นเทอมตัวเลขค่าคงที่ลบหกตัวนี้เลย นะครับมาเป็นเทอมตัวเลขค่าคงที่ลบหกตัวนี้เลย นะ นี่ก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ